บันนี้วันที่7มกราพุทธศักราช2568เป็นวันที่5ที่ขา้าพเจ้ารณอภิชาวายุคอถวายเสียงสวดสาธยายพระ,พระ,พระรส,ส,ส,าาสตรพระริตรบิดแนมุนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาหรืออาจจะิยาบูชายาคูคคูบอาจารย์นั้ไหลอยจิตของข้าจงจองมั่นมีสติรู้ทึกขได้มีสมาธิเจดิในอาสาพยัญชนะนบทสวดอย่างตัวนั่งโดยเทิน <c oughs> บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาศมันตาจักวาเลสูงอจักขันันตุเทวตาสัทธมังโมลิกราชสัสุนันตุสักขโมกปัทังสักเค迦เมจะรุเบสคิลิสิขะละตเพจันตะวิเควิมานีที่ปีละเคจ迦เมตารวะนะหะนีเคหวัตถุหิเคตีขุมมาจะยันตุเทวาจารตทะ ละวะดสมัยักขะพันพระนาคาทิทันตา <SL 1> ส<ท>ันติกียังมลิวาจันนังสายทวมิชนันตุธรรมสวัณณารโอยยมทันตาธรรมสวัณณารโอยยมทันตาธรรมสวัณณารโอยยมทันตาบทที่สองบทบูชาผรักตาไตอิมีนาสกาลีนะพุทั2 2> at at ทงอภิภูชยามะอิมีนาสกาลีนะธรรมังอภิภูชยามะ อิมินาสกาลลนะสังคังอภิปูจยามะบทที่สามบทกาบพลัดนาใจอลหังจามาจมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาทีมิสวาคาตโตภคว,วาตาธังโมธมังนามะสะมิสุปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโฆสังคังนามาอามิบทที่สี่บทสวดนามสการ ติปัตตะนโมตัสสะภะคะวะโตลาหิโตสมมาสมุปัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตลาหิโตสมมาสมุปัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตลาหิโตสมมาสมุปัสสะบทที่ห้าบทสวดไตสระณะคัมะปัตะพุทธังสุรนังคะชามิธรรมังสุรนังคะชามิสังฆังสุรนังคะชามิทุติยัมปีพุทธังสุรนังคะชามิทุติยัมปีธรรมังสุรนังคะชามิ ต рам, ต,ต,ต Seal, ิยัมป no ีสังคังสัลนังขจามิตติยัมปีผุ้ทังสัลนังขจามิตติยัมปีธรรมังสัลนังขจามิตติยัมปีสังคังสัลนังขจามิบทที่หบทสวดจัดสัจะกะลิยาทากาธานติเมสลนังอันยังพุทโเมีสัลนังเวลนตีนัสสะเจวชีนะสสุติเมีโหตุสัพพะทาณติเมสลนังอันยังธรรมมสลนังวลาน อิตินาัสาจาวาชินาชูติมีโหตุสะทานาทีมีสรนนังอันยังสังขุมีสรนนังวะแรงิตินัสาจาวาชินาสุติมีโหตุสะทาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควาอหังธรรมสมาจำปุทโธวิชารเจรณะสัมปันโนสุกตูโลกะวิทูอันุตตาโลกุริสะธรรมะสารติสะทาธิวัฒนุจานังพุทโทธภควาติบทที่แปดธรรมานุสติ สวัสดีคตัภควตาทมูตํมสันติติกูอกาลิกูเอหิปัสิกูโอปานัยิกูปัจจังเวทิตาโพวินโยหิติบทที่เก้าสังคานุสติสุปฏิปันโนภควโตตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควัตตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตตสาวกสังโฆยติทางจตาริโุริสายุกานิอัตปุริสัมบุคลา เอสาวกบัตโตสาวกสังคุอาหุนยโยปาวุนยโยทักขินยโยอัญเชลิกะรนิโยอนุตตะลังปุญญาเขตังโลกัสสาติบทที่สิบลัตนะสูตรยานิทะผูวัตผูตานิสัมาคตานิปุมมานิวายานิวะ ตระลึกเชี่ยวชาวะภูตาสัมมาตะสัมณาะาพระวัตุอากูปิสกิจจะสุนันตุภาสิเตงตัสมาหิภูตานมนชามิทะสัพพีเมตังกะโลทะมานุสสิยาปชายาทีวะจะละโทจะอละลัมติยีปิลิงตัสมาหิเนลักขะทะอัปะมัตตา ยังกิมจิวิติงอิทิอิทะวาลุนหลังวาสักเีสุวายังรัตนังปณิตังนะโมวจัมมังอิทัอัตถะคาเตนะอิทัมปิปุเทตัรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหงจุขะยังวิลาคังอะมะตังปณิตังยัตัอะคะยา มาะ่ะมี่จะมาอีกตัวะเนเตนะทรรมีนะสัมาติกินจิอิทรรปิทรรมีรัตน,นังปัิญังเอตเตนะสะเจวัสุวัติโหตุยำพุทธเสถัวปาริวันนะอีสุจริงสัมาติมานัตตะดิการญามาณหกสมาธินาเตนะสามโมนะมวิ จาติอิธัรมปิธัมมีรัตนังปณญตังเอเตนะสัจจิวสุวัตถิโหตุโยบุคตลาอัตถะสัตังปัตตะจตตาริเอตานิยุคานิโหติเตตคินีเนยยสุขะทัสสะสาวกาเอเตสุทินานะนิมหะพระราณี อิหัมปิสังคีรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจวะสุวัตถิโหติโนตุเยปปะยุตตามะนาสะทัพหีนะนิกามโนโตมะสะสนับหิเตปัปิปัตตมะอัมังลิขหะรัตตทาิพุิ พินชะมามาอิทัมปิสังคีรตนังปปณีดังเอเตนะสัเจนะสุวัตทีหอนจุใหญินชะดีโคปะชะวิงสัตวตสิยาจะตุมพิวาเตพิอัพพัมปะกำพิโยตะภูปะมังปะปุริสังวะมัทธามิโยอริยาสัจจานิอนเวจะปะปะสติ อิทัมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหอนตุเยอาลีกะสัจจานิวิภาวยันติคมพีละปนเนนะสุเตสิตินิกินจาปิเคหอนติสุภะปะมัตาเตภวังอปะมะมาติยันติอิทัมปิสังเครัตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหอนตุ สหวัะทัตสัมจะปะนายะตะยศสุพมายชนทิตาพระวันติสกายทิศทิติวิจิกิจิิปะและพ,พระภัตวาวาปิจะตัสสิกินกกจิจะดูอาปาเยหิจะวิปปุตโตอาจะจะจะานานิ อภพูกาตุงอิธัมปิสังขีรัะตัณปนิตังอเอเตนะสัจเจนะสุวัติองตุกิจจาปิโสกมังกะโรปิปาปะกังกาย,ยนะวาจายุทธะจิตะสาวาอัพภูโจตัสสะปะนิจะตัสสะอัพ,พัะตาทินะปัตตตา วุตาอิทัมปิสังคีรตนาปณิตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโตุวันปะคุมพยาพุทธตัคีชิมหะมาสีปัมัสิงิมหีตทุปมัธมวัลอทิสยินิพพานคามิมิง ปะระมังหิตายะอิทัมปิพุทธธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุวะโลวะรันยูวะละโทวะละหะโลอันุตตะโลธัมมะวะลังอะทิสะอิอิทัมปิพุทธธรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจวสุวัติโหตุลีนังปุรานัง วลาณทิัมวะวังวะหัดวัลตะจิตตายะติกีภาวิสัตมิงเตคีนาพิชาอวิรุตริกาันทานิพินติทีรายะทายัมปะทีโอทูอาทิอธรัมปิสังคีรตนปะปนิตัง เบตินาสเจนสุวัตทิโฮนตุยานีทะพูตานิสะมาคตาณิภุมมานิวายานิวะอัตตะลิเคตทาคตังเทวะมนุษสปูชิตังพุทธังนัมจามิสุวัตทิโฮนตุยานิทะพูตานิสะมาคตาณิภุมมานิวายา นิวาตะตลิเคตะถาทัดตังธีวามนุสสะปูเชจิตตังธัมมังนัมัสสามะสุวัติโหนตุยานิทะพูตานิสัมมาคตานิอุม,มานิวายานิอันตะลิเคตะถาคตังธีวามนุสสะปูเชตังสังขัง นามัสสามะสุวัตถิโหนตุบทที่สิบเอ็ดอ่านญาณภิยะปะติสัพพะโลโกวินบินิสุมโตสัพพะสัตตาปวัตติโตสัพพเวละมะจิตกันโตนิพุโตจะตุวังพระวังสัพพีติโยวิวัจันตุสัพพะโลกวินัสตุมาเตปวัตตะ ลาอยสุขีทีคายกูภาวะอภิวาทนาีีลิสนิจังนิจังวุชชาปชาอิโนจัตาตโรธรรมาวัจันติอายุัรรณสุขังพลัง